ตลอดทั้งเรื่องอะ
ก็คิดเหมือนพี่เตครับ
เออแบบเพราะอยากรู้ว่าเวลาเขานิ่งๆกับใจเขาแบบมีเขินๆบ้างไหมข้างในอะไรเงี้ย
ก็คิดประมาณว่าพี่ไฟฟ้าทำอะไรอะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าเขาทำอะไรไม่เข้าใจไม่เข้าใจไม่เข้าใจจริงๆเขาซึ้งอยู่
หรือว่า ไฟฟ้าทำอะไรแบบ soft soft nice nice เขาไม่ใช่แบบไฟฟ้ามึงทำอะไรไม่มี
หรือว่าใจมันบิดๆมันต้องซ่อมหรือเปล่า
หายดีแล้วค่ะ
อ๋อดีแล้วดีแล้ว
เราเป็นแฟนกันตั้งนานแล้วค่ะ คือเมื่อวานเนี่ยเขาทุกคนเนี่ยได้ดูแล้ว react ใหญ่มาก แต่รู้ไหมว่าใครที่ react ใหญ่กว่าคนดู
ใครครับ
ครับขอบคุณที่ส่งให้นะ <laughs> พวกเราสามคู่ ไม่ว่าจะดูซีรีส์กันตอนไหนเนี่ย react พวกเราแรงมาก มีหลักฐานให้ดู
มีหลักฐานเขาดูหลักฐานได้ไหมครับ
ดูหลักฐานได้เลย
แต่ขอ
ForceBook เนี่ยหลักฐานเยอะดูได้
ตอนนั้นเราไปไหนกันนะไอ้บุ๊ค
ตอนเราไป fan meet กันที่ต่างประเทศ เป็นซีนในห้องแลบเลย คือพื้นฐานฟอร์ดเป็นคนไม่ค่อยกล้าดู love scene
เอาจริงป่ะถ้าสองคนนี้พี่คิดว่าคนนี้จะไม่กล้าดู
บุ๊กเบิ่งตาเลย
หนูไม่ใจเย็นลูก
บุ๊กเบิ่งตาสู้เลยแต่ไอตัวเนี้ยจะไม่ค่อยกล้าดูเท่าไหร่ตั้งแต่เล่นกันมาเรื่องแรกๆแล้วหรือว่าดูอะไรสักอย่างเนี่ยฟอร์จะไม่ค่อยกล้าดู
ไม่ค่อยดู love scene
วันนั้น ซีนนี้ไม่ได้เพราะเราชอบมากต้องดูให้ได้
ทำไมมันจูบเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ ที่จะให้ดูอ่ะคือบอกว่าปากมึงอะแตกทาลิปมันด้วยวันหลังอ่ะ
มันเป็นซีนจูบแรกหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่เป็นซีนจูบแรก
ซีนสำคัญเป็นซีนสำคัญ
ใช่
เกลียดหน้าเจ้าเล่ห์ของฟอร์แหละไม่ใช่
ฟอนต์ยิ้มเจ้าเล่ห์มาก
ไปเรียนมาจากไหนอ่ะ
มันมาโดยชาติกำเนิด
ยิ้มเจ้าเล่ห์มากอ่ะ
จริง
มันจะยิ้มเหมือนมันไปขโมยตังค์ใครมาแล้วมันไม่ยอมบอกตลอดเวลาใช่ไหมฟอนต์
ครับ
เดี๋ยวกลับไปดูกระเป๋าตังค์กัน เหลือตังค์เหลือไหมอ่ะนอกจากฟอนต์บุ๊กแล้วเนี่ยเรายังมีPerthSanta ด้วย
อันไหนขอเดาดีกว่าใครจะเป็นคนเขินอ่ะสองคนนี้
โอเค
เฮ้ยแต่ว่าให้พี่เตเดาอ่ะผมว่าแซนต้าเพราะเมื่อวานอ่ะอยู่กับเพิร์ดอ่ะ
ใครเขินอ่ะคิดทุกคนคิดว่าใครเขิน เออคิดว่าเขินเหมือนกัน
เพิร์ดไม่เขินนะ
จริงเหรอ
เมื่อวานตอนเขาจูบกันอ่ะผมว่าเฮ้ยเพิร์ดจูบกันแล้วผมหันไปเพิร์ดอยู่ไง
ไม่
คือผมไม่ได้หลับผมไม่ได้หลับคอนเสิร์ตเรากำลังดำเนินการอยู่มันใกล้จะจบแล้วมันต้องมีเพลงสุดท้ายด้วย ผมเลยอยากจะเข้าไปหาท่าน
นึกอยู่
อีกแล้ว
ผ่านไปได้ด้วยดี
แล้ว
ครับ
ขอพร
ขอพรไม่ช่วยอะไรเลยอ่ะ
ไปดู
ว่าจริงใครจะ
โอเคอ่ะไปดู
ดูหน่อยดูหน่อย
ไหนดูซิ
เหมือนโลกเขามีกันสองคนน่ะ
เป็นซีนของเป็นแฟนครับวันนี้
เฮ้ยเขา แล้วเขาใส่ด้ายแดงเหมือนกันหรือเปล่าอ่ะ ใช่ไหม
สรุปใครเขินเนี่ย
สรุป ผมว่าน่าจะเขินทั้งคู่
ตอนนั้นเขินมากเพราะว่า จริงๆเพิร์ธกับซันต้านี่เป็นเพิ่งเป็นเรื่องแรก
อ๋อ
แล้วก็ซีนที่ขอเป็นแฟนจริงๆตอนเล่นก็เขินครับ
ใช่
ตอนดูก็เขิน เขินมากอยู่ตอนนั้น
ไม่แต่ตอนดูมันไม่เหมือนตอนแสดงเลยใช่ป่ะ
มันไม่เหมือนใช่มันจั๊กจี้
มันมีทุกอย่างมันส่งมันแบบมีดนตรีมี sound มีทุกอย่าง
ใช่มัน fulfill แบบ full
ผมเข้าใจ
ดูตื่นเต้นมากปกติอะคู่คุณอะปกติใครเป็นคนเขิน
ไม่มี ก็ดูเฉยๆชิวๆดูสารคดี
พี่เตน่าจะเป็น feel ว่าแบบ ฉันไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้นอย่างนี้ป่ะฉันคุมได้ มันเป็นแค่ acting
ไม่ค่อย
เหรอ
เป็นเหมือนฟอนจะไม่ค่อยดูจะหลีตายจะไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าดู เนี่ยสองคนนี้ละอ่ะ
คิดว่าใครเขิน
จู้อยู่แล้ว 100% ใช่ป่ะไอ้รู้ว่าคิดว่าใครครับ
ใครจ๊ะ จูเหรอเนี่ยเดี๋ยวขอดูจูหน่อยสิ
ไหนดูซิ
ยิ่งกว่าเขินเลยคือนั่งขำ
เนี่ยมึงเล่นใหญ่อ่ะ
ถามจริงชีวิตจริงเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
มึงอยู่กับกูนานมากมึงก็น่าจะรู้ว่ากูก็เป็นอย่างนี้ทุกวัน นี่คือปกติ
คือนั่งดูซีรีส์ก็คืออยู่ๆจะมาต่อยจะก็มาต่อยขึ้นมาเลยอย่างนี้เหรอ
ไม่ต้องดูกับเพื่อนเท่านั้นต้องดูกับเพื่อนแล้วจะรู้สึกว่าอินตาม คือในคลิป react เนี่ยมันไม่ใช่ซีนโรแมนติกอะไรแต่มันเป็นซีนดราม่ามันเป็นซีนที่แบบว่าเหมือนกับ พี่ต่อคือเหมือนกับรักแรกของน้องวาย เขาเดินเข้ามาแล้วเขาทำท่าเหมือนจะมาแย่งน้องวายไปจากเรา
ทำท่ายังไงที่เราคิดอะ
เขาเดินมาอย่างนี้ หล่อๆยืนหล่อๆแบบอ้าววาย เราเห็นก็เลยแบบว่าหมาหน่อยเพราะเราตัวเล็กกว่าเยอะไง พี่ต่อเนี่ยเขาตัวใหญ่เลยตัวแบบ
โอใช่ป่ะโอ
Big boy big boy นะ
บอย
big boy
บอยเขาบอกว่าเขาวัดกับฟอสได้ ทุกคนบอกว่าวัดกับฟอสได้ นี่ ก็มาวัดดิ ก็วันดิถึงแพ้แต่ขอสักหน่อยก็ยังดี
ขอสู้ก่อนแพ้ชนะว่ากัน
เออใช่
แต่ชนะอยู่แล้วนี่
ก็ ผลลัพธ์มันก็มีให้เห็นอยู่
ชนะใจชนะใจกายคงไม่ชนะหรอก
ชนะใจกายก็ชนะ
โอเคชนะ
ในซีรีส์ในซีรีส์ไงใช่ไหมอ๋อเออ นะ ชนะ
อ่ะ
อืม
ต่อไป
อยาก
ขอบคุณนะ
อยากชุบตัวให้เป็น Gen Z กับเขาบ้างเลย ความในใจ อ๋อไอ้ก็นั่นแหละคือรู้สึกว่าแบบพอมาขึ้นกับทุกคนแล้วมันดูแบบได้สัมผัส energy ใหม่ๆ แล้วก็ได้แบบได้เห็นเขาเรียกว่าแบบความสัมพันธ์ที่น่ารักของเอาจริงจะบอกว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่แบบ มันมีความสัมพันธ์ที่น่ารักบางอย่างที่เราสัมผัสได้ถึงเราจะแบบไม่ได้อยู่ตลอดอะไรเงี้ยคือชื่อเรื่องสายรหัสเทวดาครับแบบเหมือนเขาว่าสายรหัสมันดูเหมือนเป็นสิ่งที่มีความพรหมลิขิตนิดนึงอะนึกออกป่ะเหมือนแบบเราไม่มีทางรู้ว่าเราจะต้องมาเจอกับใครอะไรเงี้ยแต่ว่าดีที่แบบเหมือน หกคนนี้จริงเขาก็ไม่ได้เลือกเองเขาก็ถูกแบบ แต่พอมาอยู่ด้วยกันแล้วเขาแบบมันน่ารักอะแล้วมันก็แผ่ความน่ารักไปให้แบบทุกคนได้รับรู้อะไรก็ดีใจด้วยมากๆขอบคุณที่ชวนมาครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ